เจ้าเรา
ตัวนี้จะเป็นเครื่องซักผ้าของ samsung นะครับ อาการหนูเข้านะครับ เครื่องนี้เคยซ่อมอาการหนูเข้ามารอบหนึ่งแล้วนะครับ ใส่ตะแกรงเรียบร้อยแล้ว แต่ว่า ผมจะบอกว่าตัวรุ่นนี้นะครับ มีข้อเสียอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวฝานะครับ ตัวฝาของมันจะปิดไม่สนิทนะครับ มันจะมีรูอยู่ตรงนี้ ถ้าสาย ที่มันโยง มีสายโยงเข้าตัวเครื่องนะครับ อันที่จริงสาย น้ำเข้านะครับ มันก็โยงอยู่แล้วเนาะ แล้วก็สายไฟถ้าเสียบทิ้งไว้มันก็โยงอยู่ หรือว่ามีสายที่มัน โยงไปบนเครื่องเงี้ย มันก็สามารถกระโดด ลงมาที่เครื่องได้นะครับ ด้านล่างเนี่ยผมเคยทำใส่ตะแกรง ไปแล้วนะครับ ซึ่งมันไม่สามารถเข้าได้อยู่แล้ว แต่ว่าตัวรุ่นเนี้ยนะครับ ที่มันมีของ samsung เนาะ ที่มันมีตัวอ่างซักข้างบนนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นรูใหญ่เนี่ย แล้วปัญหาหนูเข้ามันก็ยังไม่ขาดนะครับ ต้องจะส่องดูนะ มันยังสามารถเข้าได้นะครับ
เจ๊
คือถ้าจะแก้อาการหนู
มันยังไม่หาย
เข้าเครื่องเนี่ยคือต้องหาอะไรมาคลุมไว้ อย่างดีเลยนะ มันก็จะไม่เข้าอีกแล้ว ซึ่งมันก็ต้อง พูดถึงบ้านมันก็ไม่สามารถกันหนูได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าไม่มีหลังคานะครับ มันก็ยังเข้ามาได้อยู่ แต่ว่าต้องมาป้องกันที่เครื่องเอาเนาะ ตัวนี้นะครับ มา ถ่ายให้ดูนะครับ นี่นะ เพื่อ จะได้ระวังกันนะครับ
เดี๋ยวเอาตะโกนลงก่อนนะ
ตัวนี้ทำการต่อสายอยู่นะครับ เป็นรุ่น 3 วาล์วนะครับ
มันจะร้อนมือ
ถ้าเป็นเครื่อง ที่มีอ่างซักด้านบนนะครับ จะเป็น3วาล์ว แก้ไม่ได้นะ ตัวนี้ต้อง เจ้าของต้องหาอะไรมาป้องกันเองนะครับ ต้อง
แน่นอน
หาอะไรมาปิดเนี่ย มันตีลังกาเข้าได้
เดี๋ยวจับกู
พูดถึงมันตีลังกาเข้าได้อะ
เลย
มันต้องเอาหัวเข้าไปก่อนนะ มันก็ต้อง แบบนี้มันก็ต้องไต่ ไปจากด้านบนแล้วก็ม้วนตัวเข้าไปใช่ไหม มันก็แน่นอนนะ มันถนัดอยู่แล้วไอ้เรื่องไต่ถังเนี่ย
มันยังไม่โดนย่างมันไม่ได้
<laughs> ยังไม่โดนย่างมันคลิปก่อนไง <laughs>
ไม่เทียบแบบนี้
ก็ พอสมควรนะครับเละพอสมควร แต่ก็ไม่ถึงขั้นกับตอนแรกที่เคยมาทำนะครับ ตอนนั้นคือกระจุยเลย
โอ้โห
เปิดหน้าก่อนนี่
เดี๋ยวจำตัว วาล์วน้ำใหม่นะครับ นั่นแหละ
เทไปเหรอ
นี่แหละล้น
เฮ้ยมันติดที่อะไรที่เราวะ
เนี่ยดูหน้าตา
อะไรวะ
เครื่อง
ตะกั่วตะกั่วมันอยู่ข้างนอก
ก็เอาเป็นว่าเครื่องที่มันมี ไอตัวอ่างซักนะครับ
ออกเลย
อยู่ยังไง
ถาดซักด้านบนนะครับจะเป็นฝา2ชั้นนะครับ มันจะมีรูด้านหน้าหนูเข้าได้ นะครับจะป้องกันยังไงก็ไม่ได้นะครับยกเว้นต้องป้องกันตัวเองนะครับ
อยู่
หาอะไรมา
อันนี้ก็อยู่ข้างล่าง
คลุมเป็นผ้าคลุมหรือว่าเป็น มันจะเอาอะไรคลุมได้นะ
ผ้าไง
ใช่ไหม
ผ้าครอบ
ผ้าต้องผ้าครอบดีๆไง อ๋อเป็นผ้าคลุมทั้งหมดก็ได้ คลุมทั้งตัวเครื่องนะครับ เวลามันจะเข้ามันก็เข้าไม่ได้นะเวลามันเข้าเนี่ยมันก็ต้องวิ่งมาข้างบน แล้วก็ ม้วนตัวเข้าไป แต่ถ้าเราเอาถุงแล้วเอาผ้านะครับคลุมบนนี้ปุ๊บ มาประมาณนี้ก็ได้นะไม่ต้องคลุมลึกนะ คลุมแค่ประมาณนี้ มันก็จะเข้ามันก็จะไต่มุดขึ้นยากนะมันน่าจะไม่ได้ โอเคประมาณนั้นนะ ก็ตัวนี้อาการตอนนี้คือน้ำไม่เข้านะครับ
ไม่แล้ว
น้ำไม่เข้าเครื่องมันเข้าไปกัดสายโดน
มันต้องไม่มีแฟน
ตรงที่มัน วาล์วน้ำเข้าพอดีนะครับ ก็เลยมีปัญหานะครับ ตอนนี้ทำการแก้ไขนะ ต่อไปใหม่นะครับ เป็นตรงนี้นะ แล้วก็พันรอยรั่วไป นะครับ ตอนนี้ไม่เยอะนะแก้ไข ไม่ยากเท่าไหร่ รอก่อนไหม
ดูมันกัดเอง
ปิดเลย
เอ้ยมันติดตรงไหนวะเนี่ย เนี่ยตรงนี้เลย
ครับไปใส่
ก็ลูกพี่ ลูกพี่
นี่นะ
สว่านมาเลย สว่านเลย
เอาไปแล้ว จับไว้ เฮ้ยเฮ้ย
อืม อืม ไม่ลงนะฝั่งนู้นไม่ลง ไม่ลงไม่ลงอ่ะนะประกอบเลย
แบบนี้แหละ
เดี๋ยวได้ถอดอีกรอบ
ไม่ค่อยเค็ม
เฮ้ยทำไมไม่ตรงวะ
ไม่เข้า
โอเคครับเดี๋ยวมาลงกันเนาะ
โอ้
ก็ปัญหาค่อนข้างเยอะนะครับตัวรุ่น ตัวนี้ เรื่องโช้คที่พังไวเรื่องวาล์วน้ำเข้าที่พังง่ายก็หนูเข้าง่ายอีก ก็ตั้งลงกันไหม ใส่ได้เหรอ
ลองเหรอ อ่ะลองก็ลอง
ลงนะ
ยกเข้ายกออกเสียบไปดิ
ลงข้างบนเลย
อ่ะลองก็ยก
เนี่ย
ยกขึ้นยกลง
อะไร จะลองเหรอ
รถก็เอาหินมารอ
ลองก่อน
จับดูก็รู้
ไม่ลองเหรอ
นั่นไง
อืม
ใส่น้ำอ่ะ
ไม่จับดูก็รู้
มันสั่น
เนี่ย
ใช้ได้
สั่นนะใช้ได้ ยกไปเลย
แล้วลงทุน
มันก็ต้องลองปั่นลองอะไรอย่างเงี้ย
ปั่นน้ำ ต้องมันลอง
ลอง
กูไปลองข้างนอก
หมุนซ้ายหมุนขวา
ผ้าใส่มา
ลองน้ำเข้าลองปั่นแห้ง นะครับ
เอาใส่สามขาก่อนอีกขานึงเดี๋ยวมาหาที่หลัง
นี่ข้างอยู่ข้างหน้าไง
ยกไว้ ใส่สองข้าง
อ่ะ
ฟุตบอล
เออนี่อยู่นี่ ใช่ป่ะ เกินนั่นเหรอ
อีกข้างนึงอ่ะ
เอียงเลย
เอียงเอียง
เอียงอ่ะ
เอาอเล็กใส่ก็ได้ค่ะ
มันไม่มีระดับน้ำหรอ
เสมอแล้วเอียงเหรอ จับได้ดี
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้ามันกระโดดตรงนี้แหละมันกระโดดลงตามสายไฟนี่แหละ
มีอะไรมาคุมไว้อะ
ใช่ต้องหาผ้ามาผ้ามันอยู่ป่ะ
เข้าข้างบนนะเนี่ย
ฮะ
เข้าข้างบนนะ
ไม่ใช่พูดถึงว่ามันปีนเข้าไปไง
มันปีตรงนี้แหละตรงฝามากกว่า
โอ้โหมันง้างอย่างนี้มันไม่เข้าได้ยังไงวะ รูเบลเลอร์
รูใหญ่เลย
นั่นแหละ
<laughs> ดีแม่ไม่เข้าไปด้วย
แต่มันก็ไหลน้อยนะน้ำอะ
ไหลน้อยอยู่
โรงมันดูยัง โรงข้างหลังดูยัง
ดูแล้ว
ไม่ติดนะ
เปิดตรงนี้ก็รู้น้ำไหลน้อย อาลุงเชษช่วย
ทำไม
เปิดก๊อกใส่ไงมันจะได้เร็วนะ โอเคครับก็จะประมาณนี้นะครับเครื่องนี้
ไม่ถึงว่ะ
ถ่ายให้ดูเนาะว่าปัญหาหนูเข้า
เดี๋ยวไม่ถึง
ปัญหา
เอาไปเลย
เปิดไม่ถึงเหรอ <laughs> ตรงไหนเข้าเปิด ปัญหาหนูเข้านะครับนี่ มันจะสูงนะตรงนี้ โอเคลองเครื่องก่อน